ตอนที่1ความผิดพลาดที่ไม่อาจย้อนกลับ เย็นวันหนึ่งท่ามกลางฝนที่ตกหนักในคาเฟ่เล็กๆ ที่มีกลิ่นกาแฟลอยฟุ้งอยู่นั่งอยู่ที่มุมโต๊ะ ซึ่งเขากับฮาคิเคยใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเขายกแก้วกาแฟขึ้นจิบความอบอุ่นที่ส่งผ่านแก้วทำให้มือของเขาสั่นเล็กน้อยความทรงจำของเขาย้อนกลับไปยังวันเวลาที่ทุกอย่างยังสดใส และเต็มไปด้วยความหวังแต่ท้ายที่สุดสิ่งที่พวกเขามีร่วมกันกลับแตกสลาย เพราะการตัดสินใจที่ไม่อาจย้อนกลับ ยูก้มหน้าลงหัวใจของเขารู้สึกหนักอึ้ง บางทีผมคงเป็นคนผิดที่ตัดสินใจให้คุณไป เขาพูดกับตัวเองเบาๆในใจสายตาของเขาเหลือบไปที่บรรยากาศในคาเฟ่ที่ยังคงอบอุ่นเหมือนวันวานความทรงจำระหว่างเขาและฮาคิยังคงเวียนในหัวเสียงหัวเราะรอยยิ้ม และคำสัญญาที่ครั้งหนึ่งเคยให้กัน ย้อนกลับไปในวันที่ทุกอย่างพังทลายยูรู้ว่าฮาคิตัดสินใจเลิกกับเขาเพราะครอบครัวของฮาคิได้จัดงานหมั้นกับผู้หญิงคนหนึ่งเขาทั้งสองไม่ได้ต้องการให้มันจบลงเช่นนี้แต่ในความเป็นจริงฮาคิต้องเลือกทางที่ถูกกำหนดไว้แล้ว เพื่อความสุขของครอบครัวอย่างไรก็ตาม หลังจากพวกเขาเลิกกันฮาคิกลับยกเลิกงานหมั้นไปแต่นั่นไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขาและยูกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีก เพราะทั้งสองต่างก็ได้รับบาดแผลจากความทรงจำที่ไม่อาจลบเลือนได้ ขณะที่ยูกำลังปล่อยความคิดให้ล่องลอยเสียงฝีเท้าดังขึ้น จากทางประตูไม้ของร้าน เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆสายตาของเขาประสานกับฮาคิที่กำลังเดินเข้ามาในคาเฟ่ร่างสูงนั้นทำให้ความเจ็บปวดเก่าๆผุดขึ้นมาในใจฮาคิเดินเข้ามาอย่างช้าๆราวกับจะย้ำเตือนให้เขารู้ถึงบาดแผลที่ยังไม่เคยหาย ฮาคิยิ้มเล็กน้อยแต่ยังคงแฝงด้วยความเศร้าเขาเดินมาอยู่ตรงหน้าของยูก่อนจะพูดเสียงต่ำที่เต็มไปด้วยความคิดถึงยูเราต่างไม่เคยลืมกันใช่ไหม ยูพยายามฝืนยิ้มพลางตอบด้วยเสียงที่เบาและทุ้มต่ำ ไม่ฉันไม่เคยลืมแต่ก็ไม่แน่ใจว่า เธอจะให้อภัยฉันได้หรือเปล่า น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสำนึกผิดความเสียใจจากวันที่พวกเขาต้องแยกทางทำให้เขาไม่อาจลืมภาพสุดท้ายของฮาคิในวันนั้นได้ ฮาคิมองยูด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปด้วยความเข้าใจและความเศร้าที่แฝงอยู่ราวกับว่าเขาเองก็เจ็บปวดพอๆกัน มันสายเกินไปหรือเปล่าที่จะเริ่มต้นใหม่ เขาถามเบาๆแต่ยังคงมีแววความหวังซ่อนอยู่ในดวงตาคู่นั้น ยูเงียบไปชั่วครู่รู้ดีว่าความรักของพวกเขาเคยเป็นสิ่งที่งดงาม แต่กลับแตกสลาย เพราะความกดดัน จากครอบครัวและความคาดหวังที่ยากจะฝืนบางทีเราอาจจะไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมได้แล้ว ยูตอบพลางหลบสายตาทั้งสองรับรู้ได้ว่าความรู้สึกเดิมยังคงอยู่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้พวกเขาไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมได้ง่ายฮ่าฮ่าตอนที่สองความผิดหวังที่ยังค้างคา วันถัดมาฝนยังคงตกปรอยๆท่ามกลางฤดูหนาว ที่ทวีความหนาวเหน็บยูเดิน ไปตามถนนที่เปียกน้ำเขาหลีกเลี่ยงการพบกับฮาคิแต่ความจริงมันเหมือนเป็นการหลบหลีกที่ไร้ความหมาย เมื่อหัวใจของเขายังคงคิดถึงฮาคิอยู่เสมอแม้เขาจะพยายาม ไม่ให้ความทรงจำนั้นแทรกซึมเข้ามาในทุกก้าวที่เดิน ทุกครั้งที่เขาพยายามลืมใบหน้าของฮาคิมันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นในหัวของเขารอยยิ้มของฮาคิเสียงหัวเราะที่เคยอบอุ่นตอนนี้กลับเป็นเพียงความทรงจำที่เจ็บปวดเขาอยากจะลืมแต่มันกลับยิ่งชัดเจนกว่าเดิม ในที่สุดเขาก็ไม่สามารถหลบหลีกได้อีกเมื่อฮาคิทักทายเขาผ่านข้อความสั้นๆที่ขอให้เจอกันที่คาเฟ่แห่งเดิม คาเฟ่ที่เคยเป็นสถานที่แห่งความหวังและความฝันแต่วันนี้มันกลับกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความเงียบงันและความขมขื่น เมื่อเขาเดินเข้าไปในร้านกาแฟที่คุ้นเคยฮาคิยังคงนั่งอยู่ที่มุมเดิมเงียบสงบเหมือนเดิม แต่บรรยากาศในห้องกลับดูเย็นชาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ฮาคิเงยหน้าขึ้นมองยูและยิ้มเล็กน้อยแต่มันไม่ใช่รอยยิ้มที่อบอุ่นเหมือนเดิม มันเหมือนการยิ้มที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ในดวงตาคู่นั้น เราควรจะคุยกันได้แล้วนะถ้าเธอยังไม่ลืมฉันก็ยังคิดถึงเธออยู่ ฮาคิพูดเสียงต่ำแต่หนักแน่นคำพูดนั้นเหมือนกระแสลมเย็นๆที่พัดผ่านเข้าไปในหัวใจของยูมันทำให้เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ในทุกคำพูดนั้น ยูกล่าวว่าฉันผิดเองฉันไม่คิดว่าจะทำให้ทุกอย่างกลายเป็นแบบนี้ได้เขาพูดออกมาเสียงสั่นเครือขณะมองไปที่ฮาคิน้ำตาแทบจะไหลออกมาแต่เขาก็ต้องเก็บมันไว้ไม่อยากให้ฮาคิเห็นความอ่อนแอที่เขาไม่เคยแสดงออกมาก่อน เขานั่งลงที่เก้าอี้ฝั่งตรงข้ามและจ้องมองไปที่ฮาคิแต่ความเงียบก็กลับกลายเป็นสิ่งที่หนักหน่วงที่สุดเขารู้ว่า เขาทำร้ายฮาคิไปมากแค่ไหนแม้จะไม่ได้ตั้งใจแต่ความผิดพลาดนั้นก็ยังคงอยู่ในหัวใจของเขา ฉันไม่เคยตั้งใจจะทำให้เธอเจ็บฉันแค่กลัวเกินไป ยูพูดออกมาด้วยเสียงแหบแห้งเขามองไปที่มือของตัวเองที่วางอยู่บนโต๊ะมันเหมือนกับทุกสิ่งในชีวิตของเขากำลังพังทลาย ฮาคิพูดเสียงเบาแต่เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้แล้วทำไมเราถึงต้องทุกข์อยู่กับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว คำพูดของฮาคิแฝงไปด้วยความเหนื่อยล้าเหมือนเขาต้องแบกความเจ็บปวดเอาไว้คนเดียว ยูรู้ดีว่าเขาทำผิดแต่คำถามนั้นกลับฝังลึกในใจของเขาทำไมเขาต้องรู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งที่คิดถึงฮาคิ ทำไมเขาถึงไม่สามารถปล่อยวางได้ ทั้งๆที่รู้ดีว่าไม่มีทางกลับไปเหมือนเดิม เธอคงลืมไปแล้วสินะว่าฉันเคยสัญญากับเธอว่าจะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกยูบอกเสียงเบาราวกับการพูดไปก็เหมือนการตอกย้ำความผิดพลาดที่เขาทำไปแล้ว ฮาคิสตากับยูดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าและบางทีก็เป็นความโกรธที่เขากำลังฝังไว้ ไม่ฉันไม่ลืมฉันแค่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นใหม่จากตรงไหน ยูรู้สึกเหมือนหัวใจจะถูกบีบคั้นเขารู้ว่าเขากำลังเสียโอกาสครั้งสุดท้าย ในการแก้ไขสิ่งที่เขาทำผิดไปเขาหลับตาลงและถอนหายใจ ถ้าเราจะกลับมาได้ เราต้องเรียนรู้ที่จะให้อภัยกันจริงๆแต่คำพูดของฮาคิกลับทำให้เขาหมดหวังบางครั้งมันอาจจะสายเกินไป และเราก็ไม่มีเวลามากพอที่จะกลับไปแก้ไขสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างพัง ความเงียบกลับมาอีกครั้งมันอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออกทั้งสองคนยังคงนั่งอยู่ตรงนั้นในความมืดที่พวกเขาสร้างขึ้นเอง ตอนที่ 3 ความทรงจำที่ไม่อาจลืม คืนนั้นฝนยังคงตกลงมาเป็นสายบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความเงียบงันเสียงฝนกระทบกับพื้นหิน เป็นจังหวะที่ดังก้องในหูยูเดินออกไปที่สวนสาธารณะที่เขาเคยใช้เวลาไปกับฮาคิสถานที่ที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และคำพูดที่ให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันวันนี้กลับมีเพียงความเศร้าและความเงียบที่น่ากลัว เมื่อเขามาถึงที่เดิมเขามองเห็นร่างของฮาคิยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ที่เคยเป็นที่ที่พวกเขาทั้งคู่สัญญากันว่า จะไม่ปล่อยมือกันไปไหนความรู้สึกเจ็บปวดแล่นเข้ามาในใจเมื่อเขาคิดถึงคำสัญญาที่เคยให้ไว้ ยูหยุดอยู่ห่างๆและมองไปที่ฮาคิร่างนั้นยังคงเหมือนเดิมแต่บางสิ่ง ในตัวฮาคิเปลี่ยนไปดวงตาของเขาดูเหมือนจะบอกว่าเขากำลังหลงทางในความคิดของตัวเอง ยูกล่าวว่าฉันเคยคิดว่าเราจะไม่ลืมกัน แต่ทำไมทุกอย่างมันกลับกลายเป็นแบบนี้ น้ำเสียงของเขาหยาบกร้านและหนักหน่วง ความเจ็บปวดที่เขากลับไปย้อนคิดถึงทุกสิ่ง ที่ทำให้พวกเขาห่างเหินกันมันทำให้หัวใจเขาบีบรัด เขาต้องการคำตอบเขาต้องการความมั่นใจในทุกสิ่งที่เคยเชื่อ ฮาคิยืนมองไปที่ดวงดาวบนท้องฟ้าเขาทำเหมือนไม่ได้ยินคำถาม จากยูแต่แล้วเขาก็หันมามองยูดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสน และความไม่แน่ใจแต่ก็มีบางสิ่งที่ดูลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น ความหวังที่ยังไม่ตายและความเจ็บปวดที่เขาต้องแบกรับไว้ บางครั้งฮาคิเริ่มพูดเสียงเบาแต่ดูเหมือนคำพูดนั้นเต็มไปด้วยน้ำหนัก คนเราอาจจะไม่สามารถเลือกวิธีการแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่เราอาจจะให้โอกาสตัวเองใหม่ในวันข้างหน้า เขาพูดเหมือนกำลังค้นหาคำตอบให้กับตัวเองอยู่ในหัวใจ ขณะที่มองไปที่ยูคำพูดนั้นเหมือนเป็นการเปิดช่องว่างให้กับโอกาสครั้งใหม่ ยูกล่าวว่า โอกาส เขาหยุดไปครู่หนึ่งมองไปที่ฮาคิน้ำตาที่เกือบจะไหลออกมาเขากลืนมันลงไปและพูดต่อ ฉันต้องการแค่โอกาส ให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม เขาอยากบอกฮาคิว่าทุกสิ่งที่เขาทำไปนั้นมันไม่ใช่ความตั้งใจเขาทำผิดพลาด เพราะกลัวเกินไปและเขายังอยากได้โอกาสนั้นอีกครั้งแต่คำพูดมันกลับติดคอไม่สามารถพูดออกมาได้เต็มที่ ฮาคิหันกลับไปมองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวดวงตาของเขาทำให้ยูรู้สึกเหมือนมีบางสิ่ง ในตัวฮาคิที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะเข้าใจได้การได้เห็นฮาคิในตอนนี้ทำให้เขารู้สึกถึงความสูญเสียอย่างแท้จริงความสัมพันธ์ที่เคยเต็มไปด้วยความหวังตอนนี้กลับมาทำให้เขารู้สึกเปล่าเปลี่ยว บางทีฮาคิพูดด้วยเสียงสั่นๆ เขายังไม่หันมามองยูบางทีความรักที่เราเคยมี มันอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้ว เขาพูดเหมือนต้องการให้ยูเข้าใจแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงกับความเจ็บปวดที่อยู่ในหัวใจ ยูรู้สึกว่าหัวใจของเขาแตกสลายเขาอยากจะวิ่งเข้าไปกอดฮาคิแต่เขากลัวว่า เขาจะทำให้ทุกอย่างยิ่งแย่ลงไปอีกเขาจึงยืนอยู่ที่เดิมพยายามจะรักษาระยะห่างแม้ ในหัวใจเขาจะอยากวิ่งเข้าหา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันจะรอเธอ ยูพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เบาแต่มันเต็มไปด้วยความจริงใจที่สุด ที่เขาเคยมีเขารู้ว่าเวลาจะไม่ย้อนกลับไปแต่เขาก็ยังคงหวังให้บางสิ่งบางอย่างที่ดีขึ้นจะเกิดขึ้นระหว่างพวกเขาทั้งสอง ฝนยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องหยดน้ำที่หล่นลงจากฟากฟ้าเหมือนกับการเยียวยาความเจ็บปวดในใจของทั้งคู่ความเงียบที่เกิดขึ้นในขณะที่ทั้งสองยังยืนอยู่ในสถานที่เดิมก็น่าจะเป็นสัญญาณบางอย่างที่บอกว่าการเริ่มต้นใหม่อาจจะยากแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ ตอนที่ 4 การเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ เวลาผ่านไปช้าๆเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างหยุดหมุนรอบตัวยูพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อให้ฮาคิเห็นความตั้งใจของเขาแต่ความจริงที่ยากที่สุดที่เขาต้องเผชิญคือการพยายามสร้างความเชื่อใจขึ้นใหม่หลังจากที่ทุกอย่างในชีวิตพังทลายไปแล้ว ฮาคิเองก็ยังคงลังเลและไม่มั่นใจราวกับว่าเขายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครอีกครั้ง วันหนึ่งเมื่อยูได้เดินเข้ามาที่คาเฟ่ที่พวกเขาเคยมาเพื่อใช้เวลาร่วมกันฮาคิยืนอยู่ข้างหน้าต่างมองออกไปยังฝนที่ตกพรำๆในตาของเขาดูห่างไกลราวกับว่าเขากำลังคิดถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถย้อนกลับไปได้ยูรู้สึกว่าใจของฮาคิกำลังปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองเพราะเขากลัวที่จะต้องเจ็บปวดอีกครั้ง ฮาคิพูดว่าการจะให้โอกาสใครสักคนไม่ใช่แค่คำพูดแต่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆน้ำเสียงของเขาหนักแน่นมันเหมือนเป็นการทดสอบยูสามารถรู้สึกได้ถึงความท้อแท้ที่แฝงอยู่ในคำพูดของเขามันเหมือนกับการที่ฮาคิพูดกับตัวเองมากกว่าที่จะพูดกับยู ยูกล่าวว่าฉันรู้ฉันแค่ต้องการให้เธอเห็นว่าฉันไม่ใช่คนเดิมที่ทำให้เธอเจ็บเขาพูดออกมาอย่างอ่อนแอน้ำเสียงของเขาสั่นเทาความหวังที่เขามีมันมากมายเกินกว่าจะบอกออกไปทั้งหมด ในคำพูดเดียว ฮาคิหันไปมองยูอย่างลึกซึ้งในตาของเขายังคงเหมือนเดิมแม้ว่าจะมีความหวังที่จางหายไปแล้วก็ตามเขายังไม่อาจลืมความเจ็บปวดที่เคยได้รับจากยูในอดีตและบางทีการเริ่มต้นใหม่มันอาจจะยากเกินกว่าที่เขาจะยอมรับได้ ก่อนที่ฮาคิจะพูดอะไรออกไปเขาถอนหายใจเสียงดังเหมือนพยายามปลดปล่อยสิ่งที่หนักหน่วงในใจการเริ่มต้นใหม่มันยากมาก แต่ฉันก็ไม่อยากเสียเธอไปอีกครั้งเสียงของเขาดูอ่อนแรง ความเครียดที่กดทับเขาทำให้ทุกคำพูดดูเหมือนจะหลุดออกมาอย่างยากลำบาก ยูรู้สึกว่าหัวใจของเขาถูกบีบอย่างหนักเขาต้องการให้ฮาคิเห็นความจริงใจในตัวเขาเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้พวกเขากลับมาเหมือนเดิม แต่เขาก็กลัวที่จะทำผิดพลาดอีกครั้งกลัวว่าอีกครั้งหนึ่งที่เขาเผลอทำผิดจะทำให้ทุกอย่างยิ่งพังทลาย ฮาคิฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้เธอเชื่อใจฉันได้อีกครั้งแต่สิ่งเดียวที่ฉันสามารถพูดได้ตอนนี้คือฉันขอโอกาส ให้เราทั้งคู่เริ่มต้นใหม่กันยูพยายามรวบรวมความกล้าในตัวเองเพื่อพูดออกไปเขารู้ว่าเขากำลังเสี่ยงอยู่แต่ในใจเขาเต็มไปด้วยความหวังว่าจะได้อีกโอกาสในการแก้ไขความผิดพลาดในอดีต ฮาคิไม่ตอบคำทักทายของยูทันทีเขายังคงยืนอยู่เงียบๆราวกับกำลังตัดสินใจบางสิ่งในใจแต่ในที่สุดเขาก็หันกลับมามองยูด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสับสน เราเริ่มต้นใหม่ได้ถ้าเธอสามารถพิสูจน์ตัวเองได้คำตอบของฮาคิที่ออกมาอย่างช้าๆเหมือนการปลดปล่อยบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ในหัวใจของเขาอยู่รู้สึกเหมือนฟ้าผ่าในใจเขาความรู้สึกว่าผ่านมาถึงจุดนี้แล้ว และยังคงมีความหวังที่จะสร้างอะไรใหม่ๆร่วมกัน ความเงียบเข้าปกคลุมระหว่างพวกเขาในขณะที่ทั้งสองคนต่างรู้ดีว่า ในเวลานี้ความรักของพวกเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแต่บางครั้งการเริ่มต้นใหม่ ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะกลับมาดีทันทีแต่เป็นการเลือกที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยกันแม้จะเต็มไปด้วยความกลัวและความไม่แน่ใจ ตอนที่ 5 การตัดสินใจที่ยากจะลืม ฝนตกหนักลงมาอีกครั้งสายฝน พรมพื้นหญ้าในสวนสาธารณะที่เคยเป็นที่แห่งความทรงจำของยูและ ฮาคิสถานที่ที่ครั้งหนึ่ง ทั้งสองได้พูดคำลากันอย่างเงียบๆและวันนี้มันกลายเป็นสถานที่ที่ยูต้องกลับมาพบกับฮาคิเพื่อการตัดสินใจครั้งใหม่ในชีวิต ยูยืนอยู่ท่ามกลางสายฝนมือเขารู้สึกเย็นเฉียบจากการสัมผัสกับขอบเสื้อกันฝนเขากำลังรวบรวมความกล้าแต่ทุกก้าวที่เขาเดินไปดูเหมือน จะหนักหน่วงยิ่งขึ้นเหมือนว่า เขาจะเดินไปหาอนาคต หรืออาจจะไปสู่จุดสิ้นสุดของความรักที่เขายังไม่อยากให้มันจบลง ในขณะที่เขามองเห็นฮาคิยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ร่างของฮาคิกำลังยืนจ้องมองไปที่ท้องฟ้าอย่างนิ่งสงบราวกับเขากำลังตัดสินใจบางอย่างในใจของเขาอยู่ไม่สามารถหลบหลีกการเผชิญหน้าครั้งนี้ได้อีกต่อไปเขาตัดสินใจเดินไปข้างหน้าใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก ฮาคิเสียงของยูดังขึ้นในความเงียบขณะเดินเข้าไปใกล้ๆฉันรู้ว่าฉันทำผิดแต่ฉันยังอยากกลับไปเริ่มใหม่กับเธอถ้าเธอยังพร้อมให้ฉันโอกาส คำพูดของยูเหมือนกระสุนที่ปล่อยออกไปในความเงียบความรู้สึกที่เขาซ่อนไว้ ในใจมานานมันระเบิดออกมาแล้วเขาไม่สามารถเก็บมันไว้ได้อีกต่อไปเขารู้ดีว่าการขอโอกาสในครั้งนี้มันมีความเสี่ยงสูงแต่เขาไม่สามารถทิ้งความรักนี้ไว้เบื้องหลัง ฮาคิหันมามองยูดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายบางครั้งมันก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวดบางครั้งก็เต็มไปด้วยความรักที่ยังคงอยู่เขายืนเงียบไปครู่หนึ่งราวกับกำลังให้เวลากับตัวเองในการตอบคำถามที่ยากที่สุดในชีวิต สุดท้ายฮาคิยิ้มให้กับยูอย่างอ่อนโยนมันไม่ใช่รอยยิ้มที่เศร้าหรือท้อแท้แต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวังและความรักที่ยังคงฝังลึกในใจ เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้เขาพูดด้วยเสียงที่แผ่วเบาแต่มันกลับเป็นเสียงที่ทำให้ยูรู้สึกเหมือนโดนดึงดูดเข้ามาแต่เราสามารถเดินไปข้างหน้าและสร้างอนาคตใหม่ได้ คำพูดของฮาคิทำให้หัวใจของยูเต้นแรงขึ้นทุกอย่างดูเหมือนจะหยุดเวลาไว้ตรงนั้น ในขณะที่เขามองไปในดวงตาของฮาคิราวกับว่าทุกอย่างในโลกนี้จะไม่มีความหมายหากไม่มีเขาอีกแล้วความรักที่ฝังลึกอยู่ในใจเขาเหมือนพายุที่ไม่อาจหยุดได้ จริงเหรอยูถามเสียงเบาความหวังในใจของเขาเริ่มก่อตัวขึ้นอีกครั้งเขามองฮาคิด้วยความคาดหวัง ฮาคิเดินเข้ามาใกล้ๆและวางมือบนไหล่ยูเบาๆการสัมผัสนั้น ทำให้ยูรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหายไปจากเขาสิ่งเดียวที่เขารู้ตอนนั้นคือเขากำลังยืนอยู่ข้างคนที่เขารักที่สุด จริง ฮาคิกล่าวเสียงมั่นคงก่อนจะยิ้มให้กับยู แค่เธอมั่นใจว่าฉันคือคนที่เธอต้องการเดินไปข้างหน้าไปด้วยกัน แล้วท่ามกลางสายฝนที่ยังคงตกลงมาทั้งสองคนก็ยืนอยู่ตรงนั้นหัวใจ ทั้งคู่เต็มไปด้วยความหวังและความกลัวในเวลาเดียวกันความรักที่เคยพังทลายลงกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งในที่แห่งนี้ ในสวนสาธารณะที่เต็มไปด้วยความทรงจำยูจับมือฮาคิไว้แน่นความรู้สึกของเขามั่นคงขึ้นทุกขณะฉันไม่ปล่อยเธอไปอีกแล้วฮาคิ ฮาคิยิ้มขึ้นอีกครั้งก่อนจะพูดออกมา แล้วเราจะเดินไปด้วยกันเพราะไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าเรามีความรักเป็นแรงขับเคลื่อน ตอนที่ 6 ความรักที่กลับมาอีกครั้ง หลังจากหลายเดือนที่ต่างคนต่างพยายามสร้างชีวิตใหม่ ในทางที่ดีกว่ายูและฮาคิได้เรียนรู้การเยียวยาจากความผิดพลาดในอดีตและความรักที่ถูกทอดทิ้งไปในช่วงเวลาหนึ่งเริ่มกลับมาอีกครั้งความรักครั้งนี้ไม่ใช่แค่การหมุนกลับไปยังสิ่งที่เคยเป็นแต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้และการเติบโตในตัวเองและซึ่งกันและกัน ค่ำคืนนั้นยูพาฮาคิกลับมายังสวนสาธารณะที่เคยเป็นสถานที่แห่งการบอกลาในวันที่ฝนตกหนัก และท้องฟ้ามืดมนพวกเขานั่งลงบนม้านั่งเดิมที่เคยนั่งพูดคุยกันความรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่งไปสักพักท่ามกลางความเงียบสงัดมีเพียงเสียงฝนเบาๆที่ตกลงมาเหมือนกับว่าโลกนี้ยังคงหมุนไปแต่สำหรับพวกเขาทั้งสองทุกอย่างยังคงอยู่ในที่เดิม ฮาคิยูพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงแม้จะมีความสับสนและความกลัวแฝงอยู่ในนั้น เราผ่านอะไรมามากมายฉันรู้ว่าเราเคยล้มเหลวกันไปแล้วแต่ฉันก็ไม่เคยหยุดคิดถึงเธอเลย ฉันอยากให้เรามีโอกาสเริ่มต้นใหม่กันจริงๆฮาคิเงียบไปสักพักก่อนจะหันมามองยูด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความรักและความอ่อนโยนฉันก็เหมือนกันยูเขายิ้มบางๆและเอื้อมมือไปจับมือยูแต่ฉันไม่สามารถโกหกตัวเองได้ว่ามันไม่ได้เจ็บปวดเลยในตอนนั้นแต่วันนี้ฉันรู้ว่าเราพร้อมจะเดินไปข้างหน้าแล้ว ความเงียบปกคลุมไปทั่วทั้งสวนแต่เป็นความเงียบที่ไม่หนักหน่วงหรือรู้สึกแปลกแยกมันเต็มไปด้วยความหมาย และความเข้าใจที่ลึกซึ้งความรักของพวกเขาถูกสร้างขึ้นจากการพยายามและการให้อภัยตลอดช่วงเวลาที่ผ่านไป ยูมองไปที่ฮาคิดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสน และความกลัวที่จะเสียสิ่งที่เขารักไปอีกครั้งแต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้ดีว่ามันคือโอกาสสุดท้ายที่จะทำให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม ฮาคิยูพูดเสียงเบาฉันรู้ว่า เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้แต่เราสามารถสร้างอนาคตใหม่ได้ไหม ให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นและให้โอกาสเราเริ่มต้นกันอีกครั้งครั้งนี้ฉันสัญญาว่าจะไม่ทำให้เธอเจ็บอีก ฮาคิยิ้มอ่อนๆดวงตาของเขามีประกายแห่งความหวังอยู่ลึกๆการเริ่มต้นใหม่มันยากมากอยู่แต่ในใจฉันมันบอกว่าถ้าเราไม่ลองเราจะไม่รู้ว่า เราจะทำได้หรือเปล่าเขากุมมืออยู่แน่นขึ้นฉันก็พร้อมจะเริ่มต้นใหม่กับเธอแต่ต้องให้เวลาเราได้เรียนรู้กันและกันใหม่อีกครั้ง ฝนที่ตกอยู่เริ่มเบาลงแล้ว ท้องฟ้าค่อยๆ เปิดออกดวงดาว เริ่มส่องแสงขึ้นเหนือหัวพวกเขานั่งอยู่ด้วยกันในความเงียบสงบท่ามกลางบรรยากาศที่เหมือนจะสะท้อนถึงความหวังที่กลับมาในหัวใจของทั้งสอง ยูค่อยๆเลื่อนมือไปจับมือฮาคิอย่างมั่นคง และในตอนนั้นทั้งสองรู้ดีว่าการเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การเดินทางนี้เต็มไปด้วยความหวังและความเชื่อมั่นที่ทั้งคู่จะก้าวไปด้วยกัน เราเริ่มต้นใหม่ได้ไม่ว่าอะไรก็ตามเราสองคนจะไปด้วยกัน ยูพูดกับฮาคิเสียงเบาแต่มั่นคงเขายิ้มบางๆ และดวงตาของเขาสะท้อนความเชื่อมั่นที่มากมายในใจ ฮาคิพยักหน้าเบาๆก่อนจะพูดเสียงแผ่ว ถ้าเราทั้งสองเชื่อมั่นในกันและกัน ไม่มีอะไรที่จะทำให้เราหยุดได้ ทั้งสองลุกขึ้นและเดินไปข้างหน้าด้วยกันมือที่จับกันแน่นเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ พวกเขาก้าวผ่านความกลัวและความเจ็บปวด จากอดีต และก้าวเข้าสู่เส้นทางที่ไม่แน่นอนแต่เต็มไปด้วยความหวัง ในที่สุดยูและฮาคิรู้ดีว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตความรักของพวกเขาจะคงอยู่แม้ จะต้องเผชิญกับอะไรอีกมากมาย แต่พวกเขาจะไม่ปล่อยมือกันไปไหน เราจะเดินไปด้วยกัน ยูพูดอย่างมั่นใจในขณะที่ทั้งสองมองไปข้างหน้า พร้อมกันในเส้นทางที่เต็มไปด้วยความหวังและโอกาสครั้งใหม่ที่รออยู่